สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเทวสถิตนะครับก็ เป็นรุ่นย้อนยุคปี 45 นะครับผมสำหรับเนื้อนี้นะครับเป็น เนื้อมหาชนวนกระไหลทองนะครับพ่นทรายนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดนะครับ3โค้ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเหรียญกันนะครับผม อันนี้แค่เราดูด้านนอกกล่องนะครับก็จะเห็นความสวยงามนะครับสีทองทะลุกล่องออกมาเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับเหรียญนี้ ก็สีเหมือนทองคำเลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของกล่องนะครับ ผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นสี ฟ้าๆนะครับสีคล้ายๆกล่องเลยนะครับสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราแกะออกมาอันนี้ก็จะเป็นซีลจากวัดนะครับผมก็จะเป็นซีลถุงแบบนี้นะครับเป็นถุงแข็งๆแบบนี้นะครับ นี่เลย ถ้าเราดูแบบนี้เราก็จะเห็น ลักษณะกระไหลทองนะครับก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็นสีทองๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับสีทอง แบบนี้เลย นี่นะครับสวยงามมากแล้วก็ผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญก็จะเป็นลักษณะ พ่นทรายนะครับพ่นทรายก็จะมีความ เป็นผิว ไม่ค่อยเรียบนะครับแต่ว่าเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเป็นจุดเล็กๆ นี่นะครับพ่นทราย แล้วก็ต่อโค้ด3โค้ดก็คือด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่างใต้ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอันนี้ต่อ3โค้ดนะครับทีนี้ก็ถ้าเราดูโดยรวมก็จะเหมือน เหรียญจำปี45นะครับผม นี่นะครับมีความ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับผมทีนี้เรามาดูจุด ที่แตกต่างกันนะครับเอาแบบชัดๆก็จะเป็นตรงหูเหรียญด้านบนนะครับหูเหรียญแบบนี้นะครับ หูเหรียญก็จะมีความใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า รุ่นจำปี45นะครับ แต่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับจะ มีความใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เป็น กระไหลทองนะครับ จุดที่พ่นทรายนะครับจะพ่นทรายเฉพาะผิวเหรียญนะครับตรงองค์ท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นกระไหลทองนะครับไม่ได้พ่นด้วยนะครับ นี่ครับ ใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมี ความใกล้เคียงกับรุ่นจำปี45นะครับแล้วก็ตรงเส้นตรงคอนะครับก็จะเด่นชัดนะครับนี่นะครับ จมูกก็จะโด่งๆนะครับผมแบบนี้เลยนี่นะครับ เป็นสีทองนะครับสีทองเงางามสวยงามมากๆเลยนะครับผม นะครับสีทองทั้งองค์เลยนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นเงานะครับเพราะว่า พ่นทรายพ่นเฉพาะผิวพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญพ่นทรายนะครับ นี่เลย สวยงามมากๆนะครับก็คือเป็นกระไหลทองนะครับสีทองแบบนี้เลยนะครับเหมือนกับทองคำเลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็พ่นทรายตรงพื้นเหรียญเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ตรงผิวเหรียญนะครับก็จะเป็นกระไหลทองนะครับตรงขอบก็ยังเป็นกระไหล สีทองอยู่นะครับ แต่ตรงพื้นเนี่ยตรงพื้นนะครับ ตรงพื้นก็จะเป็นพ่นทรายนะครับ ด้านบนนะครับก็เขียนว่าหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีสร้างมอบให้นะครับด้านล่างก็พระวิหารเทวสถิตนครปฐมนะครับพ.ศ. 2563นะครับผม ก็ ตรงกลางก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับก็ผิวเหรียญนะครับพื้นผิวนะครับทั้งหมดก็จะเป็นพ่นทรายทั้งหมดเลยนะครับผม แบบนี้เลย นี่นะครับ ก็จะทำให้ดูเด่นขึ้นมาในอักขระเลขยันต์กับ ตัวหนังสือนะครับผมก็จะ เด่นชัดขึ้นมานะครับเพราะว่าผิวตรงพื้นถูกพ่นทรายแต่ว่า ตัวหนังสือนั้นก็ นูนขึ้นมานะครับทำให้ ตัวหนังสือนั้นมีความเด่นแล้วก็ชัด มากขึ้นนะครับไม่ได้เป็นผิวเดียวกันนะครับก็ ทำให้ มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับถ้าเราดู ไกลๆนะครับโดยรวมก็จะเห็นอักขระ แบบนี้ชัดเจนนะครับผม ขอบเหรียญก็จะมีสีทอง ชัดๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นการตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดเหรียญนะครับเพราะว่า รุ่นนี้นะครับสร้างจำนวน 10,000 เหรียญนะครับสำหรับเนื้อ กระไหลทองพ่นทรายนะครับผมก็จะเป็นสร้างจำนวน 10,000 เหรียญนะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโค้ดของเหรียญนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นความ สวยงามนะครับ ความลงตัวของเหรียญสำหรับ เนื้อกระไหลทองนะครับแล้วก็พ่นทรายนะครับขอบเหรียญนะครับก็จะมีความ คมชัดนะครับคมชัด ตัดเหรียญตรงนะครับนี่นะครับ ก็คือบล็อกที่ออกมาตอนแรกก็คือเป็นการตัดขอบที่ค่อนข้างตรงนะครับก็คือไม่มีรอยเก็บขอบนะครับก็มีความสวยงามแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงหลังหูเหรียญก็จะเป็นหูเรียบๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นหูเรียบๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าขอบนั้นเป็นขอบเรียบนะครับขอบเรียบ แต่ว่าพื้นพ่นทรายนะครับพื้นพ่นทรายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นพื้นพ่นทรายนะครับ แล้วก็ พื้นพ่นทรายก็เฉพาะพื้นหลังอย่างเดียวนะครับตรง องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ได้พ่นนะครับ นี่นะครับก็จะ ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งสำหรับเนื้อ มหาชนวนกระไหลทองนะครับผมก็เป็นสีทองนะครับใครที่ชอบเนื้อ สีทองหรือว่าสีคล้ายๆทองคำก็แนะนำให้เป็นกระไหลทองเลยนะครับเพราะว่า เหรียญจริงนะครับ ก็คือเป็นสีทองเลยนะครับ ก็ดูไกลๆเราก็คิดว่าเป็นเหรียญทองคำนะครับ แต่จริงๆก็คือเป็นกระไหลทองนะครับผมก็มีความสวยงามนะครับ สร้างเพียง 10,000 เหรียญนะครับ ก็สร้างจำนวนไม่มากนะครับผม นี่นะครับ สวยงาม นี่นะครับคมชัดก็ อีกเป็นเหรียญหนึ่งที่วัตถุประสงค์ในการสร้างนั้นดีมากๆนะครับ เพราะว่าหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ท่านก็สร้างแล้วก็มอบให้กับพระวิหารเทวสถิตนะครับ ในมูลนิธิสัพพราเชนนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อไปทำประโยชน์นะครับ ให้กับสังคมนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ความเมตตาของหลวงพ่อนะครับ ที่ ได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ นอกจากท่านจะช่วยสร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปช่วยในวัดอื่นๆนะครับ ทั้งภาคเหนือนะครับ ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ ท่านก็ทำมาแล้วนะครับ ก็ วันนี้ท่านก็ทำให้กับมูลนิธิเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปนะครับ เพื่อ เป็นการสร้างบุญบารมีต่อไปนะครับ ผมก็ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็เรานะครับในบรรดาลูกศิษย์ก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ ในการที่จะ เช่าเหรียญบูชานะครับ ก็เพื่อที่จะ ให้ทางวัดได้นำปัจจัยนะครับ ทุนทรัพย์นะครับ ไปช่วยเหลือสังคมต่อไป ก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับของเราด้วยเช่นกันนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นเหรียญ สวยๆงามๆนะครับ ที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็เป็น จำปีเทวสถิตนะครับ หรือว่าย้อนยุค 45 นั่นเองนะครับ ก็เป็น เนื้อมหาชนวนนะครับกระไหลทองนะครับพ่นทรายนะครับ ผมก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งที่ทางวัดจุฬามณีได้มีการจัดสร้างขึ้นมานะครับ ผมเพื่อให้เรามี เหรียญสวยๆเอาไว้บูชากันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ นำความสวยงามของเหรียญนี้มาให้ชมกันนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดซับไว้นะครับ ผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับ ว่าผมจะนำเหรียญ รุ่นไหนนะครับ มาให้ชมกันต่อไปนะครับ เป็นเนื้ออะไรนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ